โยเกิร์ตดีกว่า ได้ดอกทิวลิป ไปไหว้พระพี่น้อง ดอกกุหลาบบ่มี กุหลาบไม่มีและได้ดอกทิวลิป <laughs> วันนี้แดดดีดีจ้ะ ไม่ค่อยหนาวเลย ตรงนี้เขาทำถนนใหม่เยอะเลยทุกคน เดินตรงนี้ต้องระวัง ตึกรางบ้านช่อง ดอกไม้ สีม่วง ดอกทิวลิปวันนี้มีแต่สีม่วง <laughs> นี่ป้าป๋าจะจอดรถไว้ตรงนี้จ้ะ นี่ตรงประตูสีเขียวๆเนี่ย คือป้าป๋า จอดรถตรงนี้ วันนี้มีแสงแดดแสงแดด ทำไมวันนี้เลิกเร็ว มาถึงบ้านเร็ว
ของครู
คุณครูเป็นไร
หัวในกระดาษ
คุณครูไม่มาวิชาเรียน
อืม
โอ้ไม่มาสอนเหรอ ก็เลยได้กลับบ้านเร็ว
ครับ
บ่ายสองสามสิบห้า
ครับ
เออ
ก็ได้นี่
ได้อะไรอะ
อืมมาดูเลย
โอ้เอาอย่างมาฝากอีแม่ ได้อย่างล้างมือไป
อืม
ล้างมือเหรอบ่ โอ้โอ้มันมีอย่าง น่าตื่นเต้นเนาะ เออขนมที่โรงเรียนนะ
อืม
ทำเหรอทำ ทำบอกแกเหรอไอ้ดอก
ครับ
โอ้เฮ็ดอาหารอยู่โรงเรียนมื้อนี้เฮ็ดขนมซิมดีเนาะ
ชิมบ่แม่
เบิ่งทุกคนเบิ่ง มูฟฟินนะ
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บตัวล่ะ
ครับ
ขอกินแหน่เด้อ
ครับ
อืมอร่อยอ่ะ เอออร่อยดีทำไมนิดเดียวอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ได้กี่อัน
ได้หกอัน
ได้หกอันนู่นน่ะ
แม่ถูกกินสองแล้วสองให้อเล็กสองให้พ่อสองให้แม่
แบบ อู้น่ารักมากสองอเล็กสองให้พ่อสองให้แม่อู้น่ารักเนาะ อืมกอดหน่อยฮะ อืม อืม มีเวลานั่งเนี่ย เดี๋ยวต้องไปฟุตบอลนะไปฟุตบอลกี่นาทีกี่ชั่วโมงวันนี้
ครับ
สามชั่วโมง ให้แม่ลองกินข้าวไหม
ไม่
ไม่อีกอะ
วันนี้สาย
โอ้แม่กินข้าวคนเดียวเงาเงาอะ
อืม
โอ้โห เออ ไม่ให้รอเนาะไปนานเนาะเดี๋ยวไปหาอะไรกินเนี่ยก่อนจะไป
ครับ
รู้ใช่ไหมโอ้ยขอบคุณมากนี่ได้ขนมทุกคนจ๋าถ้าทุกคนอยู่ใกล้ๆก็อยากจะให้กินด้วยเนาะอร่อยเนาะ
อืม
อร่อยมากเลยขอบคุณครับ
ครับ
จ้าทุกคนอเล็กเลิกเรียนแล้วเพิ่นให้ไปฮับจ้ะ กะเดี๋ยวสิย่างไปฮับอเล็กจักน้อยจ้ะทุกคน อากาศมื้อนี้ตอนเช้าตอนเช้ามีแดดออกจ้ะ ตอนบ่ายๆค่ำๆนี่ หูซึกมืดครึ้มมาจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปฮับอเล็กก่อนเด้อจ้ะนั่นล่ะ จากโรงเรียนมาแล้ว เป็นไงอะ ฮะ สวัสดี ฮะ
สวัสดี
สวัสดีฮะเป็นฮะ
รักคุณแม่
รักคุณแม่ รักคุณแม่ให้แม่มารับเหรอ
ครับครับครับ
อ่าฮะขับขับขับ เป็นไง
ดี
หนาว
โอ้
มีสอบไหม โอ้มือแห้ง
ไม่
มือแห้ง
พรุ่งนี้มี
พรุ่งนี้มีวันนี้ไม่มี
Men det er sånn nasjonell, kan ikke øve.
เหรอ อืม
Øveไม่ได้
เหรอ น้องถึงบ้านแล้ว <laughs> น้องมีขนมมาฝากแม่ด้วย วันนี้ทำขนมไง เออ บักหยองของอีแม่ หยองของอีแม่คิดถึงอีแม่ฮักอีแม่ว่าสันว่า เออฮักอีแม่ ไปจ้ะกลับบ้าน
ครับ
แค่นี้แหละแพ้
Må det gå for fort?
<laughs> โอ้ยอีแม่ยางเร็ว <laughs> เพิ่นยางเร็วบ่ได้
ทันแล้ว
<laughs> ยางเร็วบ่ได้ เออ
อืม
กระเป๋านี่สะพายหนักทุกวันนะเล็กเนาะ สะพายหนักทุกวันเลยกระเป๋าอะลูก ถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน
บ้านแล้ว
แบกอย่างนั้นเลยเหรอ แข็งแรงเนาะ
อืม
ช่วยป่ะ
มีสวย
แม่ให้ช่วยแกะ
แม่ไปก่อนนะ
งั้นแม่ไปก่อน โอ้ แข็งแรงป่ะ เอาถุงมือมาเปล่า
อืม
ฮันสแก เออ
จะใส่ตอนนี้
ใส่ตอนนี้เหรอ
ครับ
เอาใส่ก่อน ไม่ให้รอกินข้าวใช่ไหม
หมายวันนี้สาย
วันนี้สามชั่วโมงเนาะ
อืม
อืม
แค่ตรงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อืม
ไปเลยดีกว่า
ปั่นดีๆนะลูก อืม โอ้ยแม่จุ๊บเอาเอาอันนี้หมวกกันน็อก <laughs> แม่จุ๊บหมวกกันน็อกแมทธิว ปั่นดีๆครับลูก อืม เฮโดเฮโดฮาเดฮาเด เฮโดเฮโดฮาเดฮาเดบายบาย บายบาย เนี่ยไปแล้วพี่น้องไปซ้อมฟุตบอล นี่ <laughs> เดี๋ยวจะทอดสามชั้นจ้ะ อันนี้หมักน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงรสดี แล้วก็พริกไทยจ้ะ นี่มาเดี๋ยวเอาอันนี้คลุกแบบนี้ อืม เอาไปทอด คลุกแบบนี้จ้ะ สามชั้น ทอดแบบนุ่มๆจ้ะ ไม่ได้ทอดแบบกรอบๆเนาะ ใครที่ ดูเราตลอดเราก็จะประมาณนี้จ้ะ นุ่มๆแบบไม่ชอบกรอบๆมากจ้ะ ชอบแบบนุ่มๆจ้ะ เราก็จะพยายามทำให้มันนุ่มมาจ้ะทุกคน นี่จ้ะ แบบนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปทอดน้ำมันตั้งแล้วจ้ะนี่ น้ำมันตั้งแล้วนะ ทอดประมาณนี้จ้ะทุกคน ต้องกรอบมาก ทำผัดขิงจ้ะทุกคน กระเทียม มีทั้งหมูทั้งไก่จ้ะทุกคน <laughs> ผัดขิงผัดขิง มีไก่ <laughs> มีหมู <laughs> ใส่ทุกอย่าง หมูกับไก่ไข่มักน้ำมันหอยไว้จ้ะพอดีว่า เอ่อหั่นหั่นไว้แล้วเลยมักน้ำมันหอยไว้นะจ๊ะทุกคน แบบนี้ ผงปรุงรสจ้ารสดี น้ำตาลจ้า ซอสเผ็ดหอมจ้า ซอสปรุงรสจ้า ใส่ซอสหอยนิดนึงจ้าเพราะว่าใส่ไปแล้ว หนักเครื่องนะจ๊ะทุกคน โอเค เป็นขิงจ้าขิงซอย หอมหัวใหญ่จ้า เหลือต้นหอมกับเหลือต้นหอมกับเอ่อพริกจ้ะนี่หั่นไว้เลยเดี๋ยวให้สองอย่างนี้สุกก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยมาใส่ แม่ทำปกติแหละอาหารบางทีได้ชิมมั่งไม่ได้ชิมมั่ง ใส่ต้นหอมกับพริกลงไปจ้ะ บางทีได้ชิมบางทีก็ไม่ได้ชิม ถ้าเล็กบอกว่าอร่อยก็แสดงว่าอร่อย <laughs> แม่คิดแม่คิดว่าน่ะนะ ส่วนตัวแม่บางทีอาหารแบบนี้แม่ก็ไม่กินไงเลยเอ้ยแม่หากิน อ่าไอ้นี่ ขนมจีนคลุกปลาร้าแม่ก็อยู่ได้นะ <laughs> แต่ว่านี่ผัดขิงแม่ต้องกินเพราะว่าแม่ชอบกินขิงอยู่ นี่จ้ะทุกคนก็ นี่จ้ะทุกคน หมูไก่ผัดขิงบ้าเป็นหมูกับไก่ร่วมได้จ้ะมื้อนี้หมูไก่ผัดขิงนะจ๊ะให้สามหนุ่มเนาะทุกคนจ้ะอืมแต่ว่าอีเมก็กินคือกันนั่นแหละจ้ะพูดถึงอะนะที่กับเขาให้สามหนุ่มจ้ะโอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานจ้ะทุกคน โอ้ยจัดจ้า
Wow.
หมูกับไก่ตอนตอนแบบคูลูเคเลเลยจ้ะ กินให้แบบ ชิ้นไม่บางอ่ะทุกคน ชิ้นหนาๆเลย อันนี้คือแม่ไม่ได้ชิมนะให้อเล็กชิมเด้อจ้ะถ้าว่าอเล็กว่าอร่อยกะอีแม่กะอร่อยคือกันจ้ะทุกคน หมูไก่ผัดขิงจ้าวันนี้เนาะแล้วก็มีหมูสามชั้นทอดเนาะจ้ะทุกคนนี่ เดี๋ยวก็เป็นหมูสามชั้นทอดนะจ๊ะ
จะช่วยแม่บอก
ไม่ต้องช่วยค่ะ
จริงๆนะ
นี่จ้ะทุกคน หมูสามชั้นทอดแบบนุ่มๆจ้ะบ่ได้เอาแบบกรอบๆเนาะหั่นละ เดี๋ยวเอา มาตัด เล็กชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ยอะให้ชิมครับลูก
ผมครับ
โอ้โหขอบคุณครับเลย ให้ชิม
อืมเอาปอกครึ่ง
ไม่เอาครับเล็กกินเลย
อืม
แม่ไม่ได้ปรุงรสจัดจ้านเท่าไหร่เพราะว่า คิดว่าจะเอาแบบเพราะว่าหมูสามชั้นเนี่ยทอดเฉยๆมันก็อร่อยแล้ว
ครับ
แซ่บปะ แซ่บตลอดแซ่บทุกอย่างเลยกัน
อยากทำอาหารอะไรมา
แม่ทำอาหารอร่อยจริงๆเหรอ
ก็ผมดูผมทำได้ด้วย
ผมดูผมก็ทำได้จริงๆเหรออือก็ดีแล้วก็เรียนรู้ไป
อืม อืม
เผื่อไปอยู่คนเดียวเผื่อไปได้แฟนทำอาหารไม่เป็นเลยเอ้ย
ผมจะไม่อยู่คนเดียว
ไม่ยายแม่นะอัดวิสูฮาชาเดซะวิสุนคานิแกคุกแกโอโอ
ผมจะอยู่กับแม่
อ๋อผมจะอยู่กับแม่ได้ยังไงล่ะชีวิตของใครของมันแล้วถ้าโตไปอะลูก ถ้าโตไปอเล็กก็มีชีวิตของอเล็กแม่ก็มีชีวิตของแม่ยาม
ถ้ามามากับแม่ใครจะพักสักครัว
ยามแก่ ถ้าแม่แก่เหรอ
ใครจะใครจะพักสักครัวมา
ดูแล
ใครจะดูแลแม่
ใครจะดูแลแม่
อือฮึ
ก็อเล็กกับแม่ทิวก็ดูแลแม่ได้พูดถึงว่า
ฮะผมต้องอยู่กับแม่
อ้าว <laughs> จริงๆล่ะอ๋อดูดูได้
ครับ อืม
ก็ให้อยู่นั่นแหละพูดถึงว่า มันต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง ถึงวันนั้นแล้วอเล็กจะรู้ว่ามีชีวิตเป็นของตัวเองอะมันดีแค่ไหน
อยากทำบุญหน่อบู
<laughs> ทุกคนจ้ะซิยูกับแม่อีแม่ก็ให้ยูนั่นแหละจ้ะอีแม่ก็ไม่ได้ไปไซหรอกจ้ะโอเคจ้ะทุกคนก็สองเมนูนะจ๊ะก็เป็นอันนี้หมูสามชั้นทอดนะจ๊ะทุกคนนี่เป็นตาแซ่บโบแบบนุ่มๆเลยจ้ะแล้วก็หมูไก่ผัดขิงจ้าทุกคนสองเมนูจ้ะอาหารเย็นวันนี้ไปกินข้าวแลงกัน
อือฮึ
อืมหยอง
สวัสดีครับทุกคน
อืม ดีปะป๊า
สวัสดีครับทุกคน
อืม
Yeah.
อืม
Hej.
อืม
Tjena.
เป็นไงโดนน้องเตะขา
Ja.
เจ็บเลย โดนน้องเตะ <laughs> โดนน้องเตะขาขาเจ็บกว่าเก่าอีกจ้ะโอ้ยบักบักเขียบเล่นแห้งบ่แม่นดอกเพิ่นเขียดอายนะนะเพิ่นเขียดอายเพิ่นก็เตะขาเขา อันนี้ขาเขาเจ็บอยู่แล้วเจ็บกว่าเก่าอีกแม่นบ่ อืมโอเคแล้ววันนี้กินอะไรครับลูก
หมูผัดขิง
หมูผัดขิง
ไก่
หมูไก่ผัดขิงครับเออแล้วก็
หมูสามชั้นทอด
หมูสามชั้นทอดแล้วมีข้าวสวยนะจ๊ะทุกคน
ข้าวสวย
แมทธิวไปฟุตบอลนะจ๊ะสามชั่วโมงแล้วเพิ่นกินอาหารว่างไปแล้วจ้ะเดี๋ยวกลับมากินเทื่อหลังเนาะจ้ะตามที่ได้บอกเป็นประจำเนาะจ้ะทุกคนโอเค varsågod
กินเลย
อืม
You can start.
อืม เอาเลยเอาเลยพ่อ
Nej, he start.
อืมโอ้ พ่อให้ลูกก่อนว่าสั่น
Yes.
พ่อให้ลูกตักก่อน
I be nice to him one time.
นะ
Yeah.
วันทาไม่เหงา
One time.
<laughs>
First time and last time.
เหรอ
<laughs>
อย่างนี้
อืม ตักเลยลูกเอาเท่าไหร่ก็เอาครับ
อย่างนี้ด้วย นี่แม่ใส่ไก่ด้วย
ใส่ใส่ไก่แล้วก็ใส่หมู
อือหือ
เพราะว่าที่ทำแบบนี้เพราะอะไรหมูมันมีนิดเดียวลูก
อืม
หมูมันหมดแล้วก็เลยมันไม่พอไงแม่ก็เลยมีอกไก่ใช่ไหม
อืม
แม่ก็ แม่ใส่อกไก่ไปเพิ่มนะครับลูกกลัวจะไม่อิ่มกันไงถ้าทำน้อยๆอ่ะ
อือหือ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
เอาได้ครับ เอาซอสด้วย
ครับ
พ่อชอบอันนี้หมูทอดป๊าป๊าลิเกเดอ
Yes. Men jag liker det också. Ta först och sen ta först.
อืมเอา
Ta efteråt.
อืม ตักเลยตักเลยเอาให้อิ่ม ครับ
But you say I like, he like, Alexander like a lot.
Which one?
This, yeah,
อ๋อ
yeah, yeah.
อย่างนี้
Oh, only? Oh.
<laughs> อืม
<laughs> It looked good when it stopped.
เออกินให้อิ่มพ่อตักเยอะๆอืม
Yeah, yeah, sure.
อืม เล็กกินเลยครับไม่ต้องรอครับลูก
อืม
กินเลย
แล้วไม่มีอะไรตรงนี้
ไม่มีเอาไปวางไว้ไว้ข้างๆ <laughs> อืม อืม
Yes. Yeah, yeah.
กินเลยครับอืม
Yeah. Can I start?
อืม นี่ของข่อยจ้ะ บอกกินลายกินเข่านิดนึง ก็ เอาหมูทอดจ้ะ จริงๆตอนแรกอะว่าจะทำต้มยำหมูสามชั้นใช่ไหมทุกคน เออเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ เลยแบบว่าเอา เอาเป็ดมาทอดดีกว่าจังสีนะจ๊ะ
ไก่หมูผัดขิง
ใช่
หมูไก่ผัดขิง
แม่ แม่หาขิงก่อน แม่กับพ่อกินเนี่ยอเล็กไม่กิน
อืมอืม
แค่นี้จะไอแม่กินจ้ะ อันนี้เป็นน้ำหวานจ้ะ เล็กเอาไหมลูก อ้าวไม่เอาเหรอ ไม่มีใครเอาเหรอ น้ำหวานจ้ะ น้ำหวานสูตรเข้มข้นผสมกับน้ำเย็น
What you gonna eat?
วันนี้กินอาหารไทยๆจ้ะทุกคน หมูผัดขิงกับ อืม
Yes.
อือฮึ
อร่อยเนาะ
Yeah. But try try Ademo.
แซ่บได้
ป๊าป๊าเพิ่นให้ชิมหมูทอด
Ja, men nej, det här var, mamma, det här var jättegott.
เอาเนี่ย
Men jag säger att du måste, you must try the other one too.
อืม I know
Mm. Thank you for giving me napkin too. Paper.
หมูทอด เอ่อ หมูสามชั้นทอดจ้ะอืมอร่อยมาก
Yeah, I tell you. You think I lie to you?
ไม่กรอบมากทุกคน ก็คือไม่กรอบเลยอ่ะ นุ่มดีเนาะ อันนี้คือ ชอบแบบ ชอบแบบนุ่มๆอืมอร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยจริงๆ
อืม
อือฮึโอ้แซ่บหลาย
ตอนไปรับอเล็กที่โรงเรียน มืดครึ้มมาเลย ตอนนี้แดดออกเลย <laughs> ค่ำแล้วแดดออก
Today is nice weather muck in Stockholm today.
อืม
Oh, in sun has drawn.
เหรอ
Yeah.
อืม สิเขาอ่าฤดูใบไม้ผลิแล้วจ้ะสิเขาฤดูใบไม้ผลิแล้วบัดทีนี้อ่า เพิ่นสิสว่าง เพิ่นสิสว่างนะบ่มืดเร็วนะจ๊ะเพิ่นสิสว่างยาวไปจนทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนหั่นล่ะกินจ้ะ
แซ่บหลาย
อืมได้ห่อข้าวพรุ่งนี้พออืม
This is so fresh.
กินจ้ะ
Ja.
Ingefähr.
ทำไมชอบ
ขิงอร่อย
ผมไม่ชอบ
ดีที่ป๊าป๊ากินขิงนะ Väldigt bra att du spiser ingefära.
อืม
Det hjälper magen ren. Sånn.
ก็ไม่ชอบ And it tastes so fresh.
อืม อันนี้อเล็กกับแมทธิวเพิ่นสิกินแต่ไก่แล้วก็หมูแล้วก็น้ำซอสมันจ้ะ เพิ่นบ่มักขิงแล้วก็เพิ่นบ่มักหัวหอมใหญ่จ้ะ ส่วนป๊าป๊ากับอีแม่ก็มักกินขิงกับหัวหอมใหญ่จังซี่นะจ้ะกะแบ่งแยกกันกินได้นะ <laughs> หยองอิ่มยังอืมกินหมดเลยเหรอ เก่งมาก อืม
อาจารย์ขิงนี้
เอาจานของอีแม่ อืม จะเก็บจานอีแม่ด้วยอีแม่ก็กินอิ่มแล้วโอ้น่ารัก
ครับ
อืม
But ฝรั่ง must come back.
วิทย์
ห่อข้าว
ห่อข้าว อือหืออืม
Yes. My my wife is very good for me making.
เดินดีๆ โดนน้องเตะขาแล้วเจ็บอีกอะอือหือแมทธิวเนี่ยก็เหลือเกินในแมทธิวอะ
Not come back.
อืมเอาทางนี้คืออะไรพ่อ
Yes.
เอาข้าวพอไหมนี่
Yeah, yeah, det inte äta så mycket kakao. Det är bra.
โอ้โหไม่กินข้าวเยอะแล้วตัวเองทำงานหนักไง
Let's go down.
โอ้โหห่อข้าวไปกินเที่ยงจ้ะเอาไปอุ่นที่ทำงาน
Take more of
อืม
what what you call this in Thai? Ingefära.
เออหมูไก่ผัดขิง
King, yeah.
ขิงอ่ะกินเยอะๆพ่อกินได้อยู่ขิงอ่ะ
So I can say king eat king.
ขิงไม่ใช่คิง
But I say king eat king.
อ๋อ king eat king เออ king eat ขิง <laughs> คือแบบ
Yes, I'm king and I eat king. Oh,
โอ้ย
not not the truth. <laughs> Okay, this is king anyway, not me.
ขิง
Ah, but I'm not king, maybe.
เออ
<laughs> Why I take small bag?
ไปเอาอันใหญ่มา
It's not good.
โอ้ยเนาะเอาเอาถุงหน่อยๆมาเนาะเพิ่นไปเอาถุงใหญ่มาใส่
What I thinking?
<laughs> เพิ่นเอาถุงน้อยๆ มาตะกี้นะ
Yes, can I can I have a small bag?
เออ
Not get in.
เออ
If you take small bag, it's for dessert only.
<laughs>
And now I eat and work, people gonna say, oh, it's hot. What
ใช่ขิงเวลาอุ่นเออบอกนะพอไมโครเวฟเดอาเดซอนลูกแต่กด
what you have? Yes. Yeah.
อ่ะ
Yeah, and they always always when I food, oh, it's hot. What you have today? Yes.
อ๋ออืมเพื่อนร่วมงานมาถามว่าป้าป้าได้หยังห่อเขาคือหอมแท้เวลาอุ่นอุ่นกับเขานะจ๊ะ
<laughs>
<laughs> อืม
But now, if it's normal time, you can tell people, oh, take a spoon and try.
อืม
But now,
โคโรนาอืม
no, yeah. So then I must, if I want to do that, I must put up on small bags.
โควิด อย่าใช่
Better wait until stop.
อืมอืมพอไหมพ่อเอาควงถุงดิ <laughs> ควงถุงสิพ่อ
But this,
เอา
you want to have a lesson for this? I show you.
I don't know.
You want to know how to do?
Yes, I want to know how to do.
You don't know?
You, I don't know how to do.
Yes, and now it's the lesson for not how not to do.
<laughs> How not to do. <laughs> ควงถุงควงถุงได้เลย <laughs> Good.
Why are you laughing?
Good, look good. เออ เอานี่เปล่า
This they can, this they can show, show in school restaurant in Thailand.
เหรอ
This is not how to do. Not, yes, not do like this.
It's not how to do. อ๋อ
I take it.
เอาไหมนี่เออ
I take it because of this.
อืมนี่แมทธิวเรือตั้งหลายจ้ะทุกคนกับข้าวแมทธิวเรือหลายเลยอืม
I take it.
โอ้โห happy เลยเนาะ
Yes.
นี่ทุกคนห่อข้าวกับ ปลามืออื่น
I think we can get him tomorrow.
เออนั่นแหละ
Oh, I do, I do dishes.
อือฮึล้างจาน
Huh?
ล้างจาน
Lunch? Oh, I never forget. Never remember. This is my duty after I eat food. Yeah. You and Mama make food, we eat together, and I do dishes. That's what we call teamwork. Yeah.
อือฮึกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็มาล้างจาน
I